สวัสดีค่ะ FC และพี่น้องทุกท่านนะคะ วันนี้เลิกงานค่ะ เลิกงานแล้วนะคะ ก็กำลังเดินไปที่รถค่ะ วันนี้อากาศไม่เป็นใจเลยนะคะ ดูอากาศมืดแบบนี้นะคะ และหิมะก็ละลายแล้วนะคะ หิมะละลายแล้วค่ะ แต่ว่าก็ต้องระมัดระวังนะคะ ยังไม่ละลายหมดบนพื้นเนาะ ก็ยังมีหลงเหลืออยู่บ้าง แล้วก็อากาศก็เย็นค่ะ เมื่อตอนกลางวันนี่อากาศร้อนเนาะ แต่ตอนนี้เย็นก็ต้นไม้เขาก็จะเป็นสีแบบนี้นะคะ นี่ค่ะต้นไม้เนาะ เห็นไหม ต้นไม้เขาก็จะเป็นสีดำแบบนี้ เพราะว่าเขายังไม่มีแดดเนาะ แล้วก็หิมะละลาย หิมะละลายแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นโรงเรียนนะคะ เป็นโรงเรียนของเราเนาะ ตอนนี้เราก็เดินกลับมาที่รถ วันนี้เราออกจากที่โรงเรียนช้านิดนึง เพราะว่าเราเหนื่อยงาน เหนื่อยงานมากพี่น้อง วันจันทร์ โอ้ย ไม่อยากจะมาทำงาน แต่ก็จำเป็นต้องทำ เพราะว่าค่าใช้จ่ายมันสูงมากพี่น้องเอ้ย ค่าไฟเดือนนี้ เดือนที่แล้ว 10,000 โครนนะ 10,400 กับหมื่น ตีก็ 10,500 โครนเนาะ ก็ล่อเป็นเงินไทยไปเกือบ 40,000 เศษๆ 40,000 บาทกว่าเนาะ เกือบตายก็ต้องมาช่วยเขาออกคนละครึ่ง แล้วก็หลายเรื่องหลายราวเนาะ ดีแต่ว่าเรามีงานทำประจำเนาะ แล้วก็ได้มีค่าใช้จ่ายช่วยเหลือทางบ้านเนาะ ทางสามีเนาะ ช่วยเขา เพราะว่ามันค่าใช้จ่ายมันสูงมาก ตั้งแต่เศรษฐกิจที่มีปัญหาหลายๆ เรื่องเนาะ เราก็เหนื่อยขนาดไหนเราก็จำเป็นจะต้องทนนะคะพี่น้อง นี่ก็อากาศก็แย่แบบนี้เนาะ มาทำงานก็เหนื่อยล้า นี่ก็ดูน้ำแข็งนะคะ นี่ดูตรงนี้ เด็กๆ เขาเล่นกันเนาะ นี่ เด็กๆ เขาเล่นกันตรงนี้นะคะ ก็ลื่นไถลก็เนาะ โรงเรียนเขาก็ให้เด็กเล่นแบบนี้ อากาศวันนี้ไม่ดีเลยนะคะ มืดเห็นไหม ฝนก็จะมาอีกแล้ว หิมะหยุดตกแต่ว่าหิมะไม่ตกแต่ว่าฝนจะมาแล้วก็เป็นฝนหิมะนะคะ หลังจากนี้ก็จะเป็นฝนหิมะเนาะ จะเป็นฝนหิมะนะคะ ก็เราก็ไม่อยาก คือว่าเราก็ไม่อยากรีบเลิกงานเร็ว แต่ว่าเราก็ไม่อยากรีบนะคะ พี่น้อง เราก็เรื่อยๆ เรียงๆ เราก็เรื่อยๆ เรียงๆ เนาะ เดินเล่นไป เดี๋ยวเราก็ค่อยกลับบ้าน ก็นี่ค่ะ น้ำแข็งนี่ก็ยังละลายไม่หมด ดูถนนตรงนี้นะคะ ทางเข้าเป็นน้ำแข็งแบบนี้เนาะพี่น้อง แล้วก็นี่ก็ยังไม่ละลายหมดเนาะ แต่ว่าเขาก็เริ่มละลาย แต่คิดว่าจะตกมาอีกแล้วเร็วๆ นี้นะคะ หิมะ คิดว่าจะตกเร็วๆ อีกนะคะ เพราะว่ามันยังไม่หมดหน้าหิมะเนาะ นี่ค่ะ พอเขาละลายหมดแล้วมันก็จะเป็นสภาพแบบนี้เนาะ ผู้คนก็สดชื่นหน่อย แต่วันนี้เย็นค่ะ เมื่อตอนกลางวันนี้ก็ค่อนข้างจะร้อนนะคะ แต่ว่าวันนี้เย็นค่ะ ก็โอเค คลิปนี้ไม่มีอะไรมากค่ะ คลิปนี้ก็ออกมาทำคลิปเล็กๆ น้อยๆ เพราะว่าอากาศก็ดีขึ้นเนาะ อากาศก็ดีขึ้นแบบนี้นะคะ อากาศก็ดีขึ้นเราก็เลยแบบ ทำคลิปเล็กๆน้อยๆ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ